สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับครูอีกครั้งนะคะ ครูผานิตตีระเศรษฐศักดิ์ค่ะสำหรับ2คาบที่ผ่านมานะคะ นักเรียนได้ศึกษาในเรื่องของประพจน์ ความหมายของประพจน์และตัวอย่างต่างๆนะคะ ส่วนอีกหนึ่งคาบนักเรียนก็จะได้ศึกษาเกี่ยวกับตัวเชื่อมของประพจน์ ไม่ว่าจะเป็นตัวเชื่อมและหรือถ้าแล้วก็ต่อเมื่อ แล้วก็ตัวเชื่อมสุดท้ายก็คือนิเสธนะคะสำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนจะได้ทำกิจกรรมเพื่อศึกษาค่าความจริงนะคะของประพจน์แต่ละประพจน์ ก่อนที่เราจะหาค่าความจริงของการเชื่อมประพจน์ต่างๆนะคะ นักเรียนจะต้องรู้ก่อนว่าถ้านักเรียนมีประพจน์2ประพจน์ ก็คือประพจน์ P และประพจน์ Q นะคะ นักเรียนจะหาค่าความจริงที่เกิดขึ้นได้ทั้งหมดกี่กรณีนะคะ จากแผนผังถ้านักเรียนมีประพจน์ P และประพจน์ Q นะคะ ประพจน์ P จะสามารถมีค่าความจริงเป็นจริงหรือเท็จก็ได้ ในขณะที่ประพจน์ Q ก็เช่นเดียวกัน ใช้แผนภาพลากก็จะพบว่ามีกรณีที่เกิดขึ้นได้ทั้งหมด 4 กรณีค่ะ กรณีแรกก็คือ P เป็นจริง Q เป็นจริง กรณีที่ 2 ก็คือ P เป็นจริง Q เป็นเท็จ กรณีที่ 3 P เป็นเท็จ Q เป็นจริง และกรณีสุดท้ายนะคะ P เป็นเท็จ Q เป็นเท็จไม่ว่านักเรียนจะลองลากแผนภาพหรือจับคู่อย่างไรก็ตาม หากนักเรียนมี 2 ประพจน์คือ P กับ Q หรือประพจน์คู่อื่นๆก็ตาม นักเรียนก็จะได้แค่ 4 กรณีค่ะสำหรับตัวเชื่อมแรกนะคะ ก็คือตัวเชื่อมและลองมาทบทวนนะคะ ประโยคที่เชื่อมด้วยตัวเชื่อมและนะคะ เช่น ประโยค P ก็คือประจิมชอบวิชาคณิตศาสตร์ Q ก็คือนุชชอบวิชาภาษาอังกฤษ P และ Q นะคะประจิมชอบวิชาคณิตศาสตร์ และนุชชอบวิชาภาษาอังกฤษ ตัวอย่างที่ 2 นะคะ2บวก3เท่ากับ5 Q เป็น
กรณที่สองของสอง
จำนวนตรรกยะนำ P และ Q มาเชื่อมด้วยและนะคะ จะได้ว่า2บวก3เท่ากับ5และ
กรณที่สองของสอง
เป็นจำนวนตรรกยะค่ะ ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ ปิ่นโตได้รับเงินเดือน อีกประโยคนะคะ ปิ่นโตได้รับโบนัสเมื่อนำมาเชื่อมด้วยและก็จะได้ว่าปิ่นโตได้รับเงินเดือนและปิ่นโตได้รับโบนัสค่ะสำหรับค่าความจริงนะคะที่เกิดขึ้นด้วยการเชื่อมด้วยตัวเชื่อมและนะคะ เราจะศึกษาจากกิจกรรมการแต่งกายของลูกปัดกันค่ะ ครูจะกำหนดประพจน์2ประพจน์นะคะ ประพจน์แรกคือ P แทนข้อความว่าลูกปัดใส่เสื้อสีขาว Q ลูกปัดใส่กางเกงสีฟ้า P และ Q นะคะก็จะต้องแทนข้อความก็คือลูกปัดใส่เสื้อสีขาวและลูกปัดใส่กางเกงสีฟ้านะคะ4กรณีนะคะที่เมื่อกี้เราได้จับคู่ไว้นะคะกรณีแรกก็คือ P เป็นจริง Q เป็นจริงหมายความว่ากรณีแรกเราสนใจกรณีที่ลูกปัดใส่เสื้อสีขาวแล้วลูกปัดก็ใส่กางเกงสีฟ้าถ้าเป็นรูปก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะนักเรียนคิดว่าอันนี้สอดคล้องกับประโยคลูกปัดใส่เสื้อสีขาวและกางเกงสีฟ้าไหมคะสอดคล้องนะคะถ้าสอดคล้องแสดงว่าค่าความจริงเป็นจริงค่ะกรณีที่2นะคะลูกปัดใส่เสื้อสีขาวเป็นจริงแต่ลูกปัดใส่กางเกงสีฟ้าเป็นเท็จเป็นรูปนะคะใส่เสื้อสีขาววันนี้ไม่ได้ใส่กางเกงสีฟ้าค่ะจากรูปนะคะเป็นสีเขียวเนาะประโยค P และ Q ก็คือลูกปัดใส่เสื้อสีขาวและกางเกงสีฟ้าประโยคนี้นะคะเราถือว่าเป็นเท็จค่ะกรณีที่3นะคะลูกปัดใส่เสื้อสีขาวเป็นเท็จลูกปัดใส่กางเกงสีฟ้าเป็นจริงแสดงว่าลูกปัดต้องใส่กางเกงสีฟ้าแต่เสื้อที่ไม่ใช่สีขาวกรณีนี้สำหรับข้อความลูกปัดใส่เสื้อสีขาวและกางเกงสีฟ้าก็เป็นเท็จเช่นเดียวกันค่ะและกรณีสุดท้ายนะคะลูกปัดใส่เสื้อสีขาวและลูกปัดใส่กางเกงสีฟ้าเป็นเท็จทั้งคู่ครูก็จะแต่งตัวให้ลูกปัดเป็นอย่างนี้ค่ะเสื้อก็ไม่ใช่สีขาวกางเกงก็ไม่ใช่สีฟ้าข้อความที่ว่าลูกปัดใส่เสื้อสีขาวและกางเกงสีฟ้าจึงเป็นเท็จค่ะนักเรียนสังเกตไหมคะในทางคณิตศาสตร์เราจะยอมรับข้อความลูกปัดใส่เสื้อสีขาวและกางเกงสีฟ้าเพียงกรณีเดียวก็คือกรณีที่จะต้องเป็นจริงทั้งสองประพจน์นะคะสำหรับเหตุการณ์ในชีวิตจริงที่เราค้นพบได้บ่อยๆไม่ยากเลยค่ะเชื่อมด้วยตัวเชื่อมและเช่นครูมีนักเรียน2คนครูบอกว่า A มาหาครูและ B มาหาครูถ้า A เดินมาคนเดียวแน่นอนครูไม่พอใจแน่นอน B เดินมาคนเดียวครูก็ไม่พอใจไม่มาสักคนอันนี้โกรธมากครูจะพอใจเมื่อ A และ B เดินมาทั้งสองคนใช่ไหมคะนี่คือการยอมรับนะคะว่าถ้าเชื่อมด้วยและจะเป็นจริงกรณีเดียวคือเป็นจริงทั้งสองประพจน์นะคะกรณีอื่นๆเป็นเท็จทั้งหมดนะคะการเชื่อมด้วยตัวเชื่อมและในชีวิตประจำวันนะคะไม่ได้มีแต่คำว่าและนะคะยังมีคำอื่นที่ให้ความหมายเดียวกับคำว่าและเช่นคำว่าแต่คำว่านอกจากนั้นแล้วคำว่าถึงแม้ว่าคำว่าในขณะที่ทุกคำไม่ใช่คำว่าและแต่มีความหมายเดียวกับคำว่าและดูตัวอย่างประโยคนะคะที่มีคำแทนตัวเชื่อมและนะคะวันนาชอบวิชาคณิตศาสตร์แต่นุชาชอบวิชาภาษาอังกฤษประโยคนี้นะคะมี2ประโยควันนาชอบคณิตศาสตร์นุชาชอบภาษาอังกฤษ2ประโยคนี้ในทางคณิตศาสตร์ก็คือประพจน์นั่นเอง2ประพจน์นี้เกิดขึ้นพร้อมกันเลยนะคะจริงๆก็คือเชื่อมด้วยคำว่าและนั่นแหละค่ะแต่ว่า มีความหมายค่อนข้างที่ไม่เป็นไปในแนวทางเดียวกัน เราก็เลยใช้คำว่าแต่ แต่คือความหมายเดียวกับคำว่าและนะคะครูบอกไว้ก่อน สมศักดิ์เป็นหัวหน้าห้อง นอกจากนั้นแล้วเขายังเป็นประธานนักเรียนด้วย เกิดขึ้นทั้งสองเหตุการณ์เช่นเดียวกันค่ะ สมศักดิ์เป็นหัวหน้าห้อง แล้วเขาก็เป็นประธานนักเรียนด้วย ความหมายเดียวกับและเหมือนกันค่ะ แต่ใช้นอกจากนั้นแล้วอันนี้อารมณ์เหมือนทำหลาย ๆ อย่างพร้อม ๆ กันนะคะ วิชัยทำงานหนักถึงแม้ว่าเขาป่วย นี่ก็เกิดขึ้นพร้อมกันเช่นเดียวกันใช้คำว่าและได้ แต่ถ้าใช้คำว่าถึงแม้ว่ามันจะเป็นความหมายเหมือนจะทำไม่ได้ แต่ก็ทำได้อะไรประมาณนี้นะคะ น้ำผึ้งอ่านหนังสือในขณะที่น้ำฝนดูโทรทัศน์ เช่นเดียวกันค่ะ เกิดขึ้นพร้อมกันนะคะ แต่ว่าเป็นความหมายคนละทาง คนหนึงทำอย่างหนึ่งคนหนึงทำอีกอย่างหนึ่งนะคะ การหาค่าความจริงของประพจน์ที่มีตัวเชื่อมและครูยกตัวอย่างนะคะ 3 หาร 9 ลงตัว และ 9 เป็นจำนวนคี่ นักเรียนคิดในใจได้เลยนะคะว่าประโยคไหนมีค่าความจริงเป็นอะไร มาดูประโยคแรกก่อนนะคะ 3 หาร 9 ลงตัว มีค่าความจริงเป็นจริงใช่ไหมคะ 9 เป็นจำนวนคี่ มีค่าความจริงเป็นจริง แสดงว่าประโยค 3 หาร 9 ลงตัว และ 9 เป็นจำนวนคี่ มีค่าความจริงเป็นจริง เพราะว่าเมื่อกี้เราพูดไปแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเป็นจริงทั้งคู่แล้วเชื่อมด้วยและ ประโยคทั้งหมดจะมีค่าความจริงเป็นจริง ตัวอย่างที่ 2 นะคะ
กรณที่สองของสาม
เป็นจำนวนจริง และ
กรณที่สองของสาม
เป็นจำนวนตรรกยะ ลองคิดได้เลยค่ะ ว่าประโยคแรกเป็นจริงหรือเป็นเท็จ ประโยคที่ 2 เป็นจริงหรือเป็นเท็จ และเมื่อเชื่อมกันแล้วเป็นจริงหรือเป็นเท็จ มาดูประโยคแรกนะคะ
กรณที่สองของสาม
เป็นจำนวนจริง เป็นจริงค่ะ
กรณที่สองของสาม
เป็นจำนวนตรรกยะ เป็นเท็จค่ะ 2 ประพจน์นี้เชื่อมด้วยและ ในขณะที่ประโยคนึงเป็นจริง ประโยคนึงเป็นเท็จ จึงทำให้ทั้งหมดมีค่าความจริงเป็นเท็จ ดูความหมายที่ครูอธิบายดูเหตุผลนะคะ เนื่องจากมีประพจน์
กรณที่สองของสาม
เป็นจำนวนตรรกยะเป็นเท็จ ดังนั้น
กรณที่สองของสาม
เป็นจำนวนจริงและ
กรณที่สองของสาม
เป็นจำนวนตรรกยะมีค่าความจริงเป็นเท็จ ครูอธิบายแค่
กรณที่สองของสาม
เป็นตรรกยะเป็นเท็จตัวเดียวเท่านั้น แล้วครูก็สรุปเลยว่าทั้งประโยคเป็นเท็จ ถามว่าครูทำแบบนี้ได้ไหม คำตอบคือทำได้ เนื่องจากถ้าเชื่อมด้วยและมีเท็จหนึ่งตัวจะเท็จทั้งประโยคทันทีนะคะ ต่อมาค่ะ การเชื่อมประพจน์ด้วยตัวเชื่อมหรือโสมทำการบ้าน โสมอ่านหนังสือ 2 ประพจน์นะคะ เชื่อมด้วย P หรือ Q นะคะ จะได้ว่าโสมทำการบ้าน หรือโสมอ่านหนังสือ 3 เป็นจำนวนคู่ ลบ 1 น้อยกว่า 0 เมื่อเชื่อมด้วยตัวเชื่อมหรือนะคะ จะได้ว่า 3 เป็นจำนวนคู่ หรือลบ 1 น้อยกว่า 0 ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ ประพจน์ P อากาศร้อน ประพจน์ Q เครื่องปรับอากาศเสีย P หรือ Q อากาศร้อนหรือเครื่องปรับอากาศเสียสำหรับการหาค่าความจริงนะคะของการเชื่อมด้วยตัวเชื่อมหรือเราจะทำกิจกรรมสัตว์เลี้ยงของต้นน้ำค่ะแน่นอนครูกำหนดประพจน์ P ค่ะแทนข้อความต้นน้ำเลี้ยงแมว Q แทนข้อความต้นน้ำเลี้ยงนก P หรือ Q แทนข้อความต้นน้ำเลี้ยงแมวหรือนกมาดูกิจกรรมกันนะคะกรณีที่1ที่ครูสนใจคือต้นน้ำเลี้ยงแมวเป็นจริงต้นน้ำเลี้ยงนกก็เป็นจริงเลี้ยงทั้งแมวทั้งนกเลยนะคะต้นน้ำเลี้ยงแมวหรือนกเป็นจริงค่ะดูกรณีที่2นะคะต้นน้ำเลี้ยงแมวเป็นจริงต้นน้ำเลี้ยงนกเป็นเท็จแสดงว่าเขาเลี้ยงแมวอย่างเดียวเขาไม่ได้เลี้ยงนกประโยคที่ว่าต้นน้ำเลี้ยงแมวหรือนกเป็นจริงค่ะกรณีที่3นะคะต้นน้ำเลี้ยงแมวเป็นเท็จต้นน้ำเลี้ยงนกเป็นจริงแปลว่าเขาเลี้ยงนกอย่างเดียวนะคะประโยคที่ว่าต้นน้ำเลี้ยงแมวหรือนกจึงเป็นจริงกรณีสุดท้ายค่ะต้นน้ำเลี้ยงแมวเป็นเท็จต้นน้ำเลี้ยงนกก็เป็นเท็จแสดงว่าไม่เลี้ยงทั้งแมวทั้งนกเลยนะคะอันนี้เป็นเท็จค่ะเพราะว่าประโยค P หรือ Q คือต้นน้ำเลี้ยงแมวหรือนกแสดงว่าต้องมีอย่างน้อยหนึ่งอย่างแต่ว่ากรณีสุดท้ายเป็นเท็จทั้งคู่ก็แปลว่าไม่มีทั้งแมวและนกนะคะสำหรับการเชื่อมด้วยตัวเชื่อมหรือนะคะเราจะยอมรับกรณีที่เป็นเท็จก็คือกรณีที่เป็นเท็จทั้งสองประพจน์ส่วนกรณีอื่นๆนะคะจะเป็นจริงทั้งหมดสำหรับเหตุการณ์ในชีวิตจริงก็คล้ายกับเมื่อกี้ค่ะครูเปลี่ยนจากคำว่าและเป็นคำว่าหรือครูมีนักเรียน2คนครูบอกว่า A หรือ B มาหาครูถ้า A เดินมาเพียง1คนถือว่าคำพูดของครูถูกต้องนะคะ B เดินมา1คนก็ได้เดินมาพร้อมกันก็เลยไม่โกรธค่ะได้ค่ะแต่ถ้าไม่เดินมาเลยไม่ได้สำหรับคณิตศาสตร์ตรรกศาสตร์ของเรานะคะจะยอมรับหรือ2กรณีก็คือเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งหรือทั้ง2อย่างเลยก็ได้นะคะเราจะยอมรับค่าความเป็นจริงของหรือได้2กรณีค่ะตัวอย่างการหาค่าความจริงของประพจน์ที่มีตัวเชื่อมหรือ
กรณที่สองของสอง
เป็นจำนวนเต็มหรือ
กรณที่สองของสอง
เป็นจำนวนตรรกยะ2ประพจน์นะคะ
กรณที่สองของสอง
เป็นจำนวนเต็มเป็นเท็จค่ะ
กรณที่สองของสอง
เป็นจำนวนตรรกยะเป็นเท็จค่ะเป็นเท็จทั้งคู่เชื่อมด้วยหรือค่าความจริงจึงออกมาเป็นเท็จนะคะเพราะว่ากรณีของการเป็นเท็จนะคะจะเชื่อมแล้วเป็นเท็จเมื่อเท็จทั้งสองประพจน์2เป็นจำนวนคู่
หรือ
2ยกกำลัง3เป็นจำนวนคี่นักเรียนลองคิดในใจเลยนะคะ 2 เป็นจำนวนคู่แน่นอนนักเรียนต้องหาค่าความจริงได้เป็นจริง 2 ยกกำลัง 3 เป็นจำนวนคี่ 2 ยกกำลัง 3 คือ 2 คูณกัน 3 ตัวนะคะ ได้ 8 เป็นจำนวนคี่เป็นเท็จสำหรับข้อนี้นะคะมีเท็จ 1 ประพจน์เมื่อเชื่อมด้วยหรือนะคะจะได้ว่าประพจน์นี้มีค่าความจริงเป็นจริงเนื่องจาก 2 เป็นจำนวนคู่มีค่าความจริงเป็นจริงมีจริง 1 ประพจน์ให้เป็นจริงได้เลยค่ะสำหรับในตอนนี้นะคะครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยทำกิจกรรมแค่ 2 กิจกรรมก็คือกิจกรรมที่หาค่าความจริงของตัวเชื่อมและแล้วก็กิจกรรมที่หาค่าความจริงของตัวเชื่อมหรือนะคะสำหรับในตอนต่อไปก็จะเป็นอีก 2 ตัวเชื่อมก็คือก็ต่อเมื่อแล้วก็ถ้าแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้แล้วก็พบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
การเชื่อมประพจน์ด้วยและนะครับ พี่ขอยกตัวอย่างง่ายๆ ตามที่ยกตัวอย่างเมื่อกี้แล้วนะครับ คือ P แทน แดงเป็นคนดี กับ Q แทน แดงเป็นคนขยัน แดงเป็นคนดีกับแดงเป็นคนขยันนะครับ สองประพจน์นี้นะครับมีค่าความจริงที่แตกต่างกันสมมุติแดงเนี่ยมีแดงอยู่ด้วยกัน4ประเภท ประเภทแรกคือแดงเป็นคนดีแดงเป็นคนขยันอันนี้เป็นจริงเป็นจริงมันเป็นแบบนี้นะครับประเภทแรกที่พี่พูด แดงเป็นคนดีดีจริงแดงเป็นคนขยันขยันจริงอันนี้คือประเภทแรก แดงประเภทที่2แบบนี้แดงเป็นคนดีอ่ะดีจริงแต่ว่าแดงอ่ะที่บอกว่าแดงเป็นคนขยันอ่ะโกหกอันนี้ไม่จริงนะครับเลยให้ค่าความจริงของ Q อ่ะเป็นเท็จประเภทที่3แดงเป็นคนดีไม่จริงแต่ว่าแดงเป็นคนขยันนะจริงนะครับประเภทที่4ก็คือแดงเป็นคนขยันไม่จริงเป็นคนดีก็ไม่จริงด้วยประมาณนี้นะครับ มันจะมีแดงอยู่ด้วยกัน3แบบ4แบบ4แบบประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดพี่พูดถึงประพจน์ที่เราเชื่อมกันเรียบร้อยแล้วประโยคที่ได้มันออกมาเป็นแดง เป็นทั้งคนดีและคนขยัน เป็นคนดี และ ขยัน เพราะฉะนั้นมาดูกันนะครับถ้าแดงคนนี้นะครับเป็นคนดี ดีจริงด้วยขยันจริงด้วยเพราะฉะนั้นประพจน์ที่เชื่อมด้วยและนะครับแดงเป็นคนดีและขยัน อันเนี้ยผลลัพธ์ที่ได้ออกมาจากการเชื่อมประโยคประพจน์ด้วย และเนี่ยมันจะได้ออกมาเป็นจริงนะครับจริงและจริงได้จริงนะครับ มาดูแดงประเภทที่2แดงประเภทที่2นะครับ แดงเป็นคนดีดีจริงแต่แดงเป็นคนขยันอันนี้โกหกเลยออกมาเป็น F แบบนี้ ถ้าเกิดพี่เชื่อมประโยคด้วยและนะครับแดงเป็นคนดีและขยัน โดยรวมแล้วพี่บอกว่าเนี้ย แดงเป็นคนดีและขยันแต่แดงอ่ะจริงๆแล้วไม่ได้ขยันถูกไหมเพราะฉะนั้น ค่าความจริงของประพจน์รวมตัวนี้เนี่ยค่าความจริงลับเนี่ยมันก็เลยเป็นเท็จนั่นเองเพราะจริงๆแล้วแดงไม่ได้ขยันนะครับเราจะบอกว่าคนดีและขยันได้ยังไงในเมื่อแดงไม่ได้ขยัน มันเลยออกมาเป็นเท็จนั่นเองนะครับ แดงประเภทที่3แดงไม่ใช่คนดีจริงๆแล้วไม่ใช่คนดีมันเลยเป็นเท็จ แต่แดงเป็นคนขยันอันนี้เป็นจริงพอเรามาเชื่อมกันบอกว่าแดงเป็นคนดีและขยันแต่จริงๆแล้วแดงไม่ได้เป็นคนดีถูกไหม เพราะฉะนั้นการเชื่อมออกมาเนี่ย มันก็เหมือนกับว่าเป็นการโกหกบอกว่าเป็นทั้งคนดีและขยันได้ไงในเมื่อแดงเนี่ยโกหกแล้วว่าไม่ใช่คนดีนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเท็จนะครับจำง่ายๆคือเท็จและจริงได้เท็จนะครับ อีกแบบหนึ่งคือโกหกทั้งคู่ไม่ใช่ทั้งคนดีและไม่ใช่ทั้งขยันด้วยเพราะฉะนั้นเราจะบอกว่าแดงเป็นคนดีและขยันได้ไหมไม่ได้ถูกไหมมันก็ผิดถูกไหมเพราะอันนี้ก็ไม่เป็นจริงด้วยนั่นเองนะครับ เท็จนะครับเพราะฉะนั้นในการเชื่อมประพจน์นะครับจำง่ายๆจริงและจริงเท่านั้นถึงจะเป็นจริงนะครับมีอันใดอันหนึ่งโกหก เป็นเท็จทั้งหมดนะครับ โอเคนะครับตารางนี้จดไปเพราะจริงๆแล้วน้องต้องจำนะครับ โอเคนะครับอีกแบบหนึ่งนะครับคือการเชื่อมประพจน์ด้วยหรือนะครับการมาเชื่อมประพจน์ด้วยหรือนะครับพี่ขอนะครับขอยกตัวอย่างเช่นเหมือนเดิมเลยคือ แดงเป็นคนดี กับ Q คือแดงเป็นคนขยัน สองอันนะครับก็แน่นอนมันจะมีอยู่ด้วยกัน4แบบนะครับ ดีจริงขยันจริงดีจริงขยันไม่จริงขยันจริงดีไม่จริงดีไม่จริงขยันไม่จริงอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดพี่เชื่อมประพจน์ด้วยหรือประโยคของพี่ก็จะได้ว่าแดง เป็นคนดี หรือคนขยัน เพราะฉะนั้นคนประเภทแรกนะครับถ้าแดงเป็นคนดีและคนขยันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นข้อความของแดงเป็นคนดีหรือคนขยันเป็นไงเป็นการโกหกไหมไม่โกหกถูกไหมก็แดงเป็นคนดีนี่ขยันด้วยถูกไหมเป็นทั้งคู่เลยเพราะฉะนั้นหรือจริงหรือจริงก็จะได้ค่าความจริงมาเป็นจริงด้วยนะครับ โอเคทีนี้แดงอีกประเภทหนึ่งถ้าแดงเป็นคนดี แต่ว่าแดงอ่ะไม่ได้เป็นคนขยันแต่ถ้าเกิดพี่บอกว่าแดงเป็นคนดีหรือคนขยัน เป็นไงครับถ้าเชื่อมด้วยหรือถูกไหมมันเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งมันก็จะถือว่า ข้อความนี้มันยังเป็นจริงอยู่ถูกไหมแดงเป็นคนดีหรือคนขยัน ถึงแม้ว่าแดงจะไม่ใช่คนขยันนะครับไม่ใช่คนขยันแต่ว่าแดงเนี่ยยังเป็นคนดีอยู่แสดงว่าประโยคนี้ประโยคคนดีหรือคนขยันเนี่ยมันก็ยังเป็นจริงอยู่ถูกไหมไม่ได้พูดอะไรผิดถูกไหมก็ยังเป็นคนดีนี่แม้ว่าจะไม่ได้เป็นคนขยันก็ตาม นะเพราะว่ามันเชื่อมด้วยหรือถูกไหมครับเพราะฉะนั้นการเชื่อมด้วยหรือเนี่ยมัน อันหนึ่งเป็นจริงอันหนึ่งเป็นเท็จผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็จะเป็นจริงด้วยเพราะฉะนั้น แดงประเภทที่3ไม่ใช่คนดีแต่เป็นคนขยันอยู่แล้วนะครับการเชื่อมด้วยหรือมันก็จะออกมาว่าเป็นจริงนั่นเองนะครับ มีกรณีที่เป็นเท็จอย่างเดียวก็คือแดงเป็นคนดีหรือแดงเป็นคนขยันแต่ในความจริงนั้นแดงไม่ใช่ทั้งคนดีและไม่ใช่ทั้งคนขยันประโยคที่พี่บอกว่าเป็นคนดีหรือเป็นคนขยันก็จะออกมาว่าเป็นเท็จเพราะว่าเขาไม่ใช่ทั้งคู่นี่ครับถูกไหม ความหมายค่าความจริงของประพจน์ลับตัวนี้มันเลยออกมาเป็นเท็จไม่จริงทั้งคู่นั่นเองนะครับ โอเคตามทันไหมเอ่ยประมาณนี้นะครับ นี่ เนี่ยแหละครับเวลาอ่านข่าวนะครับมันก็จะมี ข่าวประเภทประมาณนี้นะครับมีเชื่อมประพจน์และประพจน์หรือนะครับเวลาอ่านนะครับก็ต้องพิจารณาให้ดีว่าและเนี่ยมันจะเป็นจริงไหมนะครับมันก็ต้องดูก่อนว่าตัวข้างหน้าเนี่ยเป็นจริงหรือเปล่าตัวข้างหลังเป็นจริงหรือเปล่าถ้าเป็นจริงทั้งคู่เชื่อมกันมันก็จะเป็นและนะครับ โอเคถ้าเชื่อมด้วยถ้าแล้วล่ะถ้าแล้วตามที่พี่ได้บอกไปมันคือประโยคที่เป็นเหตุเป็นผลกันนะครับ พี่ขอยกตัวอย่างนะครับคือ P แทนแดงตั้งใจเรียน แดงตั้งใจเรียนนะครับ Q แทน แดงสอบผ่าน เพราะฉะนั้นประโยคถ้า P และ Q ก็แปลว่าหมายความว่าถ้าแดง ตั้งใจเรียน แดงจะสอบผ่าน แล้วแดงจะสอบผ่านนะครับ ประพจน์ P แดงตั้งใจเรียนประพจน์ Q แดงสอบผ่าน P แล้ว Q ก็คือถ้าแดงตั้งใจเรียนแล้วแดงจะสอบผ่านแน่นอนก็จะมีแดงอยู่4คนถูกไหมแดงประเภทแรกคือแดงที่ตั้งใจเรียนจริงๆแล้วก็สอบผ่านจริงๆด้วยนะครับ ในกรณีของประเภทแรกนะครับแดงตั้งใจเรียนจริงๆและแดงสอบผ่านนะครับ คำว่าเป็นเหตุเป็นผลนี้เนี่ยมันสมเหตุสมผลถูกไหมถ้าแดงตั้งใจเรียนนี่ก็แดงตั้งใจเรียนให้เห็นแล้วเป็นไงสอบผ่านด้วยเห็นไหมเพราะฉะนั้น ประโยคที่บอกว่าถ้าแดงตั้งใจเรียนแล้วแดงจะสอบผ่านมันก็จะมีค่าความจริงเป็นจริงด้วยนะครับในกรณีที่แดงตั้งใจเรียนและแดงก็สอบผ่านนะครับ ทีนี้มาดูอีกแบบหนึ่งนะครับถ้าแดงตั้งใจเรียนปรากฏว่าแดงสอบไม่ผ่าน เป็นไงครับ เหตุอันนี้มันไม่ทำให้เกิดผลว่าแดงสอบผ่านเพราะฉะนั้นแดงตั้งใจเรียนเนี่ยมันไม่ได้ทำให้แดงสอบผ่านจริงๆเห็นไหมยังสอบตกเลยเพราะฉะนั้นประพจน์ที่บอกว่าถ้าแดงตั้งใจเรียนแล้วแดงสอบผ่าน จริงๆมันเกิดอะไรขึ้นแดงมันสอบตกประโยคนี้มันก็จะเป็นเท็จด้วยนะครับถูกไหมครับแสดงว่าหลอกกันนี่นะก็แดงตั้งใจเรียนแล้วยังสอบตกอยู่เลยอ่ะไม่ต้องมาบอกเลยว่าแดงตั้งใจเรียนแล้วแดงจะสอบผ่านประมาณนี้นะครับ ทีนี้ แดงอีกประเภทหนึ่งแดงไม่ตั้งใจเรียน แต่แดงสอบผ่านถามว่าประโยคนี้ยังเป็นจริงอยู่ไหมถ้าแดงตั้งใจเรียนแล้วแดงสอบผ่าน ในความเป็นจริงนั้นแดงอ่ะไม่ได้ตั้งใจเรียนแต่แดงสอบผ่านเพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ย เหตุอ่ะมันไม่ได้เข้ามาถูกปะ กรณีของถ้าแล้วนะครับเราจะเช็คว่าถ้าแล้วเนี่ยจะเป็นจริงได้ก็ต่อเมื่อเหตุอ่ะมันเป็นจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยแดงมันไม่ได้ตั้งใจเรียนตั้งแต่แรกผลก็ไม่สนแล้วสิถูกไหม ไม่ว่าแดงจะ ถ้าแดงอ่ะไม่ตั้งใจเรียนแล้วอ่ะผลมันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะมันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับข้อความนี้ถูกไหมเพราะฉะนั้นข้อความของถ้าแดงตั้งใจเรียนแล้วแดงจะสอบผ่านมันก็ยังเป็นจริงอยู่ ถ้าเกิดว่าตัวเหตุตัวนี้เนี่ยมันเป็นเท็จนะครับ มันเป็นเท็จก็แสดงว่าอ้าวถ้าแดงไม่ตั้งใจเรียนไม่ได้ตั้งใจเรียนเนี่ยมันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับที่พี่พูดถ้าแดงตั้งใจเรียนแล้วแดงจะสอบผ่าน แดงไม่ใช่แดงที่ไม่ได้ตั้งใจเรียนเนี่ยไม่ใช่คนที่พี่พูดถึงประมาณนี้เพราะฉะนั้นเขาจะสอบตกหรือสอบผ่านก็ไม่ได้เกี่ยวกับประโยคนี้นะครับเพราะฉะนั้นในกรณีของแดงเนี่ย คนนี้ไม่ได้ตั้งใจเรียนแล้วก็สอบตกด้วยข้อนี้ก็จะเป็นจริงด้วยทันทีนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ตั้งใจเรียนนี่เราจะรู้ได้ไงถ้าแดงตั้งใจเรียนแดงอาจจะสอบผ่านก็ได้นะครับแต่เพราะว่าไม่ได้ตั้งใจเรียนไง ไม่ได้ตั้งใจเรียนไงจะผ่านหรือจะตกก็ไม่เกี่ยวกันประโยคของถ้าแล้วตัวนี้มันก็เลยเป็นจริงทั้งคู่ในกรณีที่ ตัวเหตุเนี่ยมันเป็นเท็จเสมอนะครับเพราะฉะนั้นในการเชื่อมประโยคด้วยถ้าแล้วนะครับดูง่ายๆครับดูง่ายๆจะเป็นเท็จแค่กรณีเดียวคือ เนี่ยแดงตั้งใจเรียน แต่แดงอ่ะดันสอบไม่ผ่านนะครับแปลว่าที่พี่พูดมาเนี่ยพี่หลอกนะครับ ประมาณนั้นนะครับ โอเคทีนี้การเชื่อมประโยคด้วยก็ต่อเมื่อนะครับอันนี้ขอแก้ชี้นิดนึงนะครับก็ต่อเมื่อเป็นลูกศร2อันแบบนี้นะครับ การเชื่อมประโยคด้วยก็ต่อเมื่อนะครับพี่ขอยกตัวอย่างนะครับ เหมือนกันคือแดง ตั้งใจเรียน กับอีกอันหนึ่งก็คือแดงสอบผ่าน พอเชื่อมประโยคด้วยก็ต่อเมื่อก็จะกลายเป็นแดง ตั้งใจเรียนก็ต่อเมื่อ ตั้งใจเรียน ก็ต่อเมื่อ แดงสอบผ่านนะครับ มาดูกันนะครับ ว่าประโยคนี้จะเป็นจริงเมื่อไหร่นะครับถ้าเกิดแดงตั้งใจเรียนจริงและแดงสอบผ่านจริงเนี่ยจริงก็ต่อเมื่อจริงค่าความจริงมันจะออกมาเป็นจริงนะครับ ถูกไหมแดงตั้งใจเรียนก็ต่อเมื่อความหมายของก็ต่อเมื่อจริงๆแล้วมันก็คือความหมายของถ้าแล้วนะครับถ้าแดงตั้งใจเรียนแล้วแดงจะสอบผ่านแต่ก็ต่อเมื่อมันจะพิเศษหน่อยเพราะหัวลูกศรน่ะมันมีทั้งขาไปและขากลับถ้าแล้วเนี่ย มีทั้งขาไปและก็ถ้าแล้วขากลับด้วยคือเหตุ เป็นเหตุและผล ผลเนี่ยมันก็จะเป็นเหตุ และเหตุจะกลายเป็นผลด้วยจะงงๆนิดนึงเดี๋ยวเอาอธิบายใหม่ก็คือ ถ้าเกิดเราเจอประโยคถ้าแล้วนะครับความหมายของมันอ่ะก็จะหมายถึงว่าถ้าแดงตั้งใจเรียนก็ต่อเมื่อแดงสอบผ่าน รวมกับถ้าแดงสอบผ่านแล้วแดงจะตั้งใจเรียนมันจะเป็นถ้าแล้วสองอันนะครับก็คือตอนแรกอ่ะเหตุอ่ะเป็นแดงตั้งใจเรียนกับอีกอันหนึ่งคือเหตุอ่ะเป็นแดงสอบผ่านทั้งคู่อ่ะมันเป็นเหตุทั้งคู่ และทั้งคู่ก็เป็นผลทั้งคู่แต่ว่าชี้ไปคนละทางกันประมาณนั้นนะครับ โอเคนะครับ ในกรณีนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า เชื่อมประโยคด้วยก็ต่อเมื่อนะครับ จริงก็ต่อเมื่อจริง ผลลัพธ์ที่ได้มันจะออกมาเป็นจริง ถ้าจริงก็ต่อเมื่อเท็จนะครับจริงก็ต่อเมื่อเท็จผลลัพธ์ที่ได้จะออกมาเป็นเท็จ แดงตั้งใจเรียนก็ต่อเมื่อแดงสอบผ่านปรากฏว่าแดงตั้งใจเรียนนะครับแต่แดงสอบตกอยู่เพราะฉะนั้นประโยคที่บอกว่าแดงตั้งใจเรียนก็ต่อเมื่อแดงสอบผ่านมันก็จะเป็นเท็จทันทีถูกไหม อีกอันนึงนะครับถ้าแดงไม่ได้ตั้งใจเรียนแต่แดงสอบผ่านในเมื่อมันเป็นประโยคก็ต่อเมื่อนะครับ แดงไม่ได้ตั้งใจเรียนก็ต่อเมื่อแดงสอบผ่านเป็นไง แดงไม่ได้ตั้งใจเรียนอีกแต่แดงสอบผ่านนี่ก็ต่อเมื่อก็จะแสดงผลออกมาเป็นเท็จทันทีนะครับ เท็จก็ต่อเมื่อเท็จผลลัพธ์ที่ได้จะออกมาเป็นจริงนะครับแดงตั้งใจเรียนแดงไม่ได้ตั้งใจเรียน ก็ต่อเมื่อแดงสอบผ่านแดงก็ไม่ได้สอบผ่านด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการเชื่อมประโยคก็ต่อเมื่อก็จะเป็นจริงนะครับ การเชื่อมประโยคด้วยก็ต่อเมื่อนะครับจำง่ายครับถ้าเครื่องหมายไม่ใช่เครื่องหมายค่าความจริงก็ต่อเมื่อกันก็จะได้ออกมาเป็นจริงนะครับจริงก็ต่อเมื่อจริงได้จริงเท็จก็ต่อเมื่อเท็จได้จริงนะครับถ้าค่าความจริงต่างกันก็ต่อเมื่อกันจะออกมาเป็นเท็จทันทีจริงก็ต่อเมื่อเท็จได้เท็จเท็จก็ต่อเมื่อจริงได้เท็จนะครับประมาณนี้นะครับ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน